ฝนตกลงมาชาวนาดีใจ จะได้มีข้าวกิน ตั้งแต่เฮ็ดนามาเนี่ย น้ำบ่ทันได้หงไฮ่นาจักเทื่อ จะแม่นแล้งคักแล้งแน่ พอตกมาจั่งซี้ก็ โอ้ ดีใจ ใจชุ่มชื่น สิได้มีข้าวมีน้ำกินแน่ แต่กะลิโตนอยู่ดอก พวกน้ำท่วมก็ได้ จักฝนไปตกไสน้ำจั่งได้ท่วม อยู่นี่บ่เห็นสิตกเลย แต่ว่าทางอื่นละน้ำท่วมแล้ว แต่ละปีมีได้ก็มีเสีย ขณะนี้เวลาก็ 9 โมงครึ่งประมาณนี้แหละ กำลังอยู่โรงเรียนอยู่ ฝนตก โอ้ย ฝนตกงามคัก ลมก็บ่มี ฟ้าก็บ่มี ฝนล้วนๆ ฝนล้วนๆ เลย อากาศก็เย็นดี เย็นสบายดี ฝนตกลงมาชาวนาดีใจ จะได้มีข้าวกิน ตั้งแต่เฮ็ดนามาเนี่ย น้ำบ่ทันได้หงไฮ่นาจักเทื่อ จะแม่นแล้งคักแล้งแน่ พอตกมาจั่งซี้ก็ โอ้ ดีใจ ใจชุ่มชื่น สิได้มีข้าวมีน้ำกินแน่ แต่กะลิโตนอยู่ดอก พวกน้ำท่วมก็ได้ จักฝนไปตกไสน้ำจั่งได้ท่วม อยู่นี่บ่เห็นสิตกเลย แต่ว่าทางอื่นละน้ำท่วมแล้ว แต่ละปีมีได้ก็มีเสีย ขณะนี้เวลาก็ 9 โมงครึ่งประมาณนี้แหละ กำลังอยู่โรงเรียนอยู่ ฝนตก โอ้ย ฝนตกงามคัก ลมก็บ่มี ฟ้าก็บ่มี ฝนล้วนๆ ฝนล้วนๆ เลย อากาศก็เย็นดี เย็นสบายดี ฝนตกลงมาชาวนาดีใจ จะได้มีข้าวกิน ตั้งแต่เฮ็ดนามาเนี่ย น้ำบ่ทันได้หงไฮ่นาจักเทื่อ จะแม่นแล้งคักแล้งแน่ พอตกมาจั่งซี้ก็ โอ้ ดีใจ ใจชุ่มชื่น สิได้มีข้าวมีน้ำกินแน่ แต่กะลิโตนอยู่ดอก พวกน้ำท่วมก็ได้ จักฝนไปตกไสน้ำจั่งได้ท่วม อยู่นี่บ่เห็นสิตกเลย แต่ว่าทางอื่นละน้ำท่วมแล้ว แต่ละปีมีได้ก็มีเสีย ขณะนี้เวลาก็ 9 โมงครึ่งประมาณนี้แหละ กำลังอยู่โรงเรียนอยู่ ฝนตก โอ้ย ฝนตกงามคัก ลมก็บ่มี ฟ้าก็บ่มี ฝนล้วนๆ ฝนล้วนๆ เลย อากาศก็เย็นดี เย็นสบายดี